กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูนะครับก็จะมีเรื่องจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ วันนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงบุคคลอีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งเวลานี้ถูกจับจ้องมากๆเลยนะครับ ก็คือผู้ใหญ่บ้านแห่งบ้านกกอกนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ลุงพลก็เคยร่วมกับหลายภาคส่วนนะครับ เปิดรับร่วมทำบุญการเทพื้นศาลาสำนักสงฆ์ภูหลวงนะครับ ซึ่งได้เงินมาเกือบร่วมล้านบาทเลยทีเดียว และทางลุงพลเองก็มีความต้องการอยากจะได้คนไปช่วยงานในการเทพื้นศาลาเทปูน ก่ออิฐนะครับ ซึ่งต้องใช้แรงงานคนจำนวนมาก จึงได้บอกผ่านทางย่าอาชินะครับ ไปบอกทางผู้ใหญ่นิ่ม ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านกกอกนะครับ เพื่อประกาศหาคนช่วยงานนะครับ แต่ทางผู้ใหญ่นิ่มนะครับ ก็ได้ปฏิเสธลุงพล และได้บอกว่ามันเป็นการข้ามหน้าข้ามตา ซึ่งถ้าจะให้ช่วยก็ต้องให้ทางเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ภูหลวงนะครับ เป็นคนมาบอกเองนะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงเรื่องนี้มันจะออกมาจากทางโซเชียลนะครับ ซึ่งทางลุงภูก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ว่าเรื่องนี้จะเป็นความจริงสักแค่ไหนนะครับ และล่าสุดนะครับ ทางลุงพล ก็เลยขอความร่วมมือทางยูทูบเบอร์นะครับ ช่วยไลฟ์สดหาคนช่วยงานเทพื้นในครั้งนี้ และมีค่าแรงให้วันละสามร้อยนะครับ มีอาหารให้หนึ่งมื้อ เพื่อที่จะได้มาช่วยกันเทพื้นศาลานี้ให้เสร็จโดยเร็วนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีคนมาช่วยไม่เยอะมาก และส่วนหนึ่งก็ได้แรงจากยูทูบเบอร์นะครับ มาช่วยงานก็เยอะนะครับ หลายๆท่านเลยนะครับ ซึ่งเรื่องผู้ใหญ่บ้านนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะคิดเล็กคิดน้อยนะครับ เรื่องนี้เหมือนเป็นการเอาเรื่องส่วนตัวที่เคยมีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องคลิปนะครับ แล้วมาทำให้ผิดใจกันก็เป็นได้นะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel มีคลิปของการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้มาที่กกอกก็เลย พอดีเห็นร้านเสื้อครับก็เลยนำเสื้อมาฝากลุงพลป้าแต๋นครับ ด้านหน้าก็จะเป็น
อ่ามนโอม
มนโอมนะครับ ช่องโปรโมทเนาะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่
พอดีช่องเราน่ารักไม่พอนะครับก็เลยยังไม่ได้เสื้อนะครับเพื่อน
ยังไงฝากด้วยนะครับ ของผมเหรอ
ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับเบิร์ด Channel นะครับที่มอบเสื้อให้นะ นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแต๋นด้านหลังนะครับ และข้างหน้าลุงพลนะครับ เสื้อนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับ เสื้อนี้ทาง
ไม่ไม่จำหน่ายครับ
ทางช่อง Phukabert ทำให้ลุงกับป้าคนละตัวนะครับ
ไม่เกี่ยว
แล้วก็ให้ลุงโจ้ใช่ไหมครับ
จ้า